สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีโปรแกรมฝึกอกของผมเองนะครับ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ผมเล่นจริงในวันนี้นะครับ ก็เผื่อว่าใครที่อยากจะฝึกอกตามผมนะครับ ลองไปทำกันดูนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอนะครับ ทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วผมก็จะแปะไว้ว่า ผมฝึกท่าอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมจะฝึกเป็นโปรแกรมผลักนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้ออกนะครับ ไหล่หลังแขนนะครับสามมัดด้วยกัน อาจจะเก็บกล้ามท้องนิดหน่อยนะฮะเออ เหนื่อยก็ในปกติแล้วนะครับ ผมจะฝึก แค่นี้แหละวันที่ผลักของผมนะ ผมจะไม่ได้มีอกกลางอกล่างอะไรเลยนะครับ แต่ก็จะในเมื่อก่อนในเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะมี แต่ว่าปัจจุบันนะเราจะ เน้นไปทางจุดด้อยของเราซะมากกว่า ซึ่งของผมก็คือไหล่ แล้วก็อกบน แล้วก็ต้นแขนด้านหลังที่ของผมนะรู้สึกตัวรู้สึกว่าเออมันขาดหายไปเป็นพิเศษนะครับ ก็เลยจะเน้นไปที่ส่วนนั้นนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า โปรแกรมของแต่ละคนเนี่ยที่มันแตกต่างกันเพราะอะไร เพราะว่าเรากล้ามเนื้อแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ และเราก็ควรจะแบ่งนะครับวัน ฝึกให้ให้ดี อย่างเช่นของผมเนี่ยเอ่อผมอ่ะจะมีวันที่เน้นไหล่บ้าง อกบนนิดหน่อย หรือวันที่เน้นอกบนอกบนบ้าง ไหล่เติมนิดหน่อยนะครับ สลับกันนะครับ <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันแล้วแต่สไตล์ของบุคคลด้วยเนาะว่าฟื้นตัวทันไม่ทันอะไรยังไงนี่ครับ มันสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ก็มันไม่ได้มีตายตัวเสมอไปนะครับ จริงๆโปรแกรมวันนี้ค่อนข้างเรียบง่ายครับจำนวนครั้งจำนวนเซตเนี่ยก็อยู่ที่ สิบห้า สิบสอง สาม เซตนะครับ เซตจริงนะ ปกติผมจะวอร์มอยู่ที่สอง นะครับ แล้วก็ฝึกจริงสามเซต แล้วก็เอ่อเรียกว่าฝึกเซตจริงเสร็จเนี่ย ก็จะมีฝึกต่ออีกสองเซตนะครับ โดยประมาณนะครับ เออ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ แล้วแต่วัน บางทีก็อาจจะฝึกสี่ท่า ท่าละสิบเซต ท่าละแปดเซต อะไรเงี้ย เออ มันค่อนข้างหลากหลายครับ ทำให้มันหลากหลาย ทำให้มันไม่เบื่อนะครับ เออ ถ้าใครชอบโปรแกรมนี้ก็เอาไปลองกันดูนะครับ แล้วดีไม่ดียังไง โดนไม่โดนยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ มันจะมีท่า pec fly ท่าหนึ่งที่ผมจะ ทำเฉียงตัวอย่างนี้นะ ผมใช้ machine นะ ก็คือจริงๆใช้อะไรก็ได้แหละ ใช้ machine ผมมันง่ายดีที่เกียจปรับนะครับ ผมกวาด ผมกวาดแขนเข้ามา ตรงนี้นะครับ เพราะปกติถ้าผมนั่งตรงอ่ะ เออผมจะชิน ผมจะชอบใช้ อก อกตรงนี้ช่วยเยอะนะครับ ผมก็เลย เอียงตัวแม่งเลยนะครับ แล้วก็เอาแขนเนี่ยกวาดเข้ามานะครับ มันก็จะโดน part นี้ นะครับ เออ มันง่ายนะครับ ก็เนี่ยโฟกัสเบาๆ และอีกอย่างหนึ่งนะ ผมค้นพบแล้วเว้ยว่า เอ่อ ที่ผมไม่พัฒนา กล้ามเนื้อที่ผมไม่ไม่พัฒนาจะเป็น กล้ามเนื้อที่เป็นท่าฝึกที่ผมไม่ชอบ get ไหมคือท่าที่ผมไม่ชอบท่า fly ผมก็ไม่ชอบนะครับอกข้างบนอกข้างในผมก็ไม่เต็มนะดีนะครับอกบนผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นนะครับชอบเล่นแต่ flat bench เนี่ยมันเหลือเกินนะครับหลังแขนก็ไม่ค่อยชอบเล่นไหล่ก็ไม่ค่อยชอบเล่นเมื่อยนะครับปีนี้ก็เลยต้องมาแก้นะครับ ก็นี่แหละมันเป็นจุดเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าลองพิจารณาดูครับเพื่อนๆเอ่อว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหม <laughs> ถ้าเป็นก็ลองลองไปชอบท่าที่ตัวเองไม่ชอบเล่นดูนะครับส่วนไม่ชอบเพราะอะไรมันเจ็บหรือเปล่ามันอะไรเงี้ยก็ค่อยๆหาทางแก้นะครับค่อยๆฝึกนะครับโอเคผมไปก่อนครับฝึกกล้ามให้สนุกนะครับสวัสดีครับมีคำถามอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยไม่มีคอนเทนต์เลยช่วงเนี้ยบ๊ายบาย
ไปกินแบบฝังไปพร้อมๆกับโลงศพนะกินคนก็อาจจะตายไปแล้วไม่ตายอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีญาติญาติก็จับมาฝังเข้าไปทั้งโลง คุณหญิงมา
โอ้โห
เรียบร้อยเนี่ย
เมื่อยเลยเฮีย
ถ้าเขาจะทรมานอะมันก็ไม่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ยกลงมาเลย
โอ้ย